การนำเสนอรายงานผลการดำเนินงาน โครงการพัฒนาครูเพื่อการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ร่วมกับโครงการนิเทศหนุนเสริมกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครูผู้สอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย พัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างความเป็นเลิศทางวิชาการ และคุณธรรม นำสู่สังคมโลกอนาคตที่ยั่งยืน ภายใต้การบริหารงานโดย ดอกเตอร์สารลิขิตชัยพลไทยสงฆ์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย นายวรายุทธชาเรืองเดช นายอภิชาติภูประเสริฐ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย ขับเคลื่อนด้วย เก้า กลุ่ม หนึ่ง หน่วยได้แก่ กลุ่มอำนวยการ กลุ่มนโยบายและแผน กลุ่มการเงินและสินทรัพย์ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร และหน่วยตรวจสอบภายใน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย บริหารจัดการโดยใช้สหวิทยาเขตเป็นฐาน สามสิบเอ็ด โรงเรียน หก สหวิทยาเขต ได้แก่ สหวิทยาเขตปทุมเทวาภิบาล สหวิทยาเขตหนองคาย สหวิทยาเขตเทพรังสี สหวิทยาเขตท่าบ่อ สหวิทยาเขตพิสัยสรเดช และสหวิทยาเขตเบญจพิตร โดยเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การจัดการมัธยมศึกษา ภายใต้ศูนย์พัฒนาวิชาการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประกอบด้วย ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย โรงเรียนชุมพลพลพิสัย ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนสังคมวิทยา ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี โรงเรียนปทุมเทพวิทยาคารศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนน้ำสวยวิทยา ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ โรงเรียนพระธาตุบางพวนวิทยา ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา พละศึกษา โรงเรียนหนองคายวิทยาคาร ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนท่าบ่อ ศูนย์พัฒนาวิชาการกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ โรงเรียนโคกคอนวิทยาคม และศูนย์พัฒนาวิชาการกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนวังหลวงพิทยาสรรค์ การดำเนินงานในครั้งนี้มีแนวทางการพัฒนานวัตกรรมการนิเทศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครูผู้สอน แปด กลุ่มสาระ การเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วย SPMNK Model มี ห้า ขั้นตอนที่ส่งผลให้ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เรียนรักและภูมิใจในท้องถิ่น ผู้เรียนเกิดพหุปัญญา แปด ด้าน ครูปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนจาก Passive Learning เป็น Active Learning ดังนี้ หนึ่ง การสำรวจแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น และจัดทำคลังทะเบียนแหล่งเรียนรู้ สอง ออกแบบหน่วยการจัดการเรียนรู้และแผนการจัดการเรียนรู้ โดยใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น สาม นิเทศติดตามให้ความช่วยเหลือ โดยคณะกรรมการนิเทศหนุนเสริม การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐาน สี่ ถอดบทเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้แหล่งเรียนรู้เป็นฐาน ห้า ยกย่องเชิดชูเกียรติ ขยายผลต่อยอด และเผยแพร่ผลงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย ขับเคลื่อนการนิเทศ โดยใช้สหวิทยาเขตเป็นฐาน ศูนย์พัฒนาวิชาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วย SPMNK Model ดังนี้ หนึ่ง กำหนดปัจจัยนำเข้า Input ได้แก่ นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตร ประเด็นการนิเทศ นำมาจัดทำแผนนิเทศบูรณาการ จัดทำเอกสารการนิเทศ ตามประเด็นการนิเทศ จัดทำเครื่องมือนิเทศ จัดทำแผนนิเทศ กำหนดปฏิทินการนิเทศ คำสั่งคณะกรรมการนิเทศระดับเขตพื้นที่การศึกษา คำสั่งคณะกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา System S ด้วยกระบวนการนิเทศที่หลากหลายของศึกษานิเทศ กระบวนการบริหารแบบมีส่วนร่วม กระบวนการจัดการเรียนรู้ กระบวนการวัดและประเมินผล Process กำหนดผลลัพธ์ที่เป็นนวัตกรรมการบริหารของผู้บริหาร นวัตกรรมการนิเทศของศึกษานิเทศ นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน และนวัตกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียน Output โดยการมีส่วนร่วมของผู้อำนวยการหนุนเสริม คณะกรรมการกตปน ศูนย์พัฒนาวิชาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สหวิทยาเขต ครูแกนนำ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ชุมชนท้องถิ่น Participant P มีการบริหารจัดการหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น การจัดกระบวนการเรียนรู้ การนิเทศภายในสถานศึกษา การนิเทศติดตามการนำหลักสูตรสู่การปฏิบัติ Management M ด้วยเครือข่ายความร่วมมือ การจัดการศึกษา เครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพ การศึกษามัธยมศึกษา ศูนย์พัฒนาวิชาการ เครือข่ายบุคคล ครูแกนนำ คณะกรรมการกตปน เครือข่ายองค์กรภาครัฐและเอกชน เครือข่าย ไอ ซี ที Network N มีการบริหารจัดการความรู้ด้วยการถอดบทเรียนวิธีปฏิบัติที่ดี ผู้บริหารศึกษานิเทศ ครูผู้สอนและผู้เรียน จัดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เผยแพร่ผลงาน และยกย่องเชิดชูเกียรติ โดยศูนย์พัฒนาวิชาการ และบริหารจัดการความรู้ เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานบนเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เค เอ็ม เซคันดารี สองหนึ่ง ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช นวัตกรรมการนิเทศ การจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครูผู้สอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วย SPMNK Model ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน มีหลากหลายวิธี ตามแผนนิเทศบูรณาการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาหนองคาย มี สาม ขั้นตอน ดังนี้ ขั้นที่ หนึ่ง วางแผน Plan การประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดการเรียนรู้ Active Learning โดยใช้ศูนย์พัฒนาวิชาการ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และศูนย์พัฒนากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ด้วยรูปแบบการนิเทศของศึกษานิเทศ ที่สอดคล้องกับธรรมชาติวิชา การสร้างความเข้มแข็ง การส่งเสริมการนิเทศภายในสถานศึกษา ด้วยรูปแบบ พี แอล ซี เป็นพี่เลี้ยงในการชี้แนะการออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning แผนการจัดการเรียนรู้บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ การวัดประเมินผล ขั้นที่ สอง ปฏิบัติการ Do Teaching and Observation เป็นการนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่พัฒนาขึ้นไปใช้ในชั้นเรียนจริง โดยครูผู้สอนหนึ่งคนทำการสอน ส่วนสมาชิกคนอื่นเป็นผู้สังเกต บันทึกและเก็บรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับนักเรียน และการเรียนการสอนด้วยวิธีการต่างๆ ตามแผนที่ได้วางไว้ ขั้นที่ สาม สะท้อนผล C Discussion and Reflection การสะท้อนผลการจัดกระบวนการเรียนรู้จากการสังเกตการสอนด้วย พี แอล ซี Team ที่เป็นเพื่อนคู่คิด ตามแผน พี แอล ซี ระดับบุคคล และสะท้อนผลในระดับสถานศึกษา ด้วยแผน พี แอล ซี ระดับสถานศึกษา เพื่อให้ข้อมูลย้อนกลับในการบริหารจัดการศึกษาของผู้บริหารสถานศึกษา โดยผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและศึกษานิเทศ ประจำสหวิทยาเขต เป็นพี่เลี้ยงร่วมคิดพาทำ ด้วยเครื่องมือการนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาที่สร้างขึ้นให้ครอบคลุมประเด็นการนิเทศ
ในเขตคามแนวลุ่มน้ำงามแส
และจากการที่รับฟังการสะท้อนผลมาทั้ง หก สหวิทยาเขต วันนี้เห็นภาพของระบบนิเทศภายในของโรงเรียนเข้มแข็ง
สพม ยี่สิบเอ็ดแห่งนี้ ร่วมมือกันดีมีจิตใจมั่นคง เรื่องบริหารบริการสื่อตรง ตามจุดประสงค์ของกระทรวงศึกษาธิกา
ผลการนิเทศการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับครูผู้สอน แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนด้วย SPMNK Model ส่งผลให้โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย มีวิธีปฏิบัติที่ดี การนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ดังนี้ ผู้บริหารสถานศึกษา มีนวัตกรรมการนิเทศภายในสถานศึกษา ครูผู้สอนปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอน ด้วยรูปแบบ Active Learning ที่หลากหลาย เช่น วิธีการสอนแบบเปิด Open Approach การใช้บอร์ดเกม รูปแบบการจัดการเรียนรู้ คิว เอส ซี ซี เอส รูปแบบการสอนแบบสืบเสาะหาความรู้ ห้า อี รูปแบบการสอนแบบโครงงานเป็นฐาน เป็นต้น
สพม ยี่สิบเอ็ด
ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่สะท้อนผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องศักยภาพผู้เรียน ในด้านความรู้ ทักษะ กระบวนการ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่สะท้อนออกมาเป็นสมรรถนะผู้เรียน เป็นผลงาน ชิ้นงาน นวัตกรรมการเรียนรู้ของกลุ่มสาระการเรียนรู้และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน
เกียรติศักดิ์ศรีจนเป็นที่ลือชา ด้วยความขยันพร้อมเพรียงกันพัฒนา เพื่อการศึกษาของเหล่าเยาวชน เพื่อการศึกษาของเหล่าเยาวชน
ศึกษานิเทศมีนวัตกรรมการนิเทศ โรงเรียนในสังกัดที่สอดคล้องกับการนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ถอดบทเรียน ผลการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โรงเรียนในสังกัด โดยเว็บไซต์ศูนย์พัฒนาวิชาการ และบริหารจัดการความรู้ เป็นสื่อกลางในการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาหนองคาย อย่างยั่งยืน ด้วย SPMNK Model ที่มีประสิทธิภาพต่อไป
สพม ยี่สิบเอ็ด ลือนาม อยู่ในเขตข้ามแนวลุ่มน้ำงามแสน คู่เมืองบึงกาฬและหนองคายชายแดน รวมเขตทุ่งแทนแดนลุ่มลำฝั่งโขง
สพม ยี่สิบเอ็ดแห่งนี้ ร่วมมือกันดีมีจิตใจมั่นคง เรื่องบริหารบริการสื่อตรง ตามจุด